ดีครับนักเรียนที่กำลัง เข้ามาดูวิดีโอนี้วันนี้ คณิตออนไลน์ by เอ เอกก็มีเนื้อหาในเรื่องของการหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันมาฝากกันโดยในวันนี้ เราจะมาต่อจากตอนที่แล้วก็คือตอนที่แล้วเนี่ยเป็นการหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันโดยใช้นิยามวันนี้เราก็จะมาเรียนการหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันโดยใช้สูตรกันนะจ๊ะ การหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันโดยใช้สูตรเนี่ย ก่อนที่เราจะไปใช้สูตรเราต้องมีความรู้เดิมก่อนนั่นคือถ้าเราจะไปหาอนุพันธ์อันดับที่หนึ่งหรือเราเรียกว่า first order derivative นะหรือการดิฟนะดิฟหนึ่งครั้งนะนิยามของมันก็คือการหาลิมิตของ f(x บวก h นะลบด้วย f(x หารด้วย h take limit เนี่ยให้ h เข้าใกล้ศูนย์นะเราก็จะได้อนุพันธ์อันดับที่หนึ่งออกมาแต่ว่าในการหาอนุพันธ์อันดับที่หนึ่งโดยวิธีเนี่ยวิธีนิยามเนี่ยใช้บทนิยามเนี่ยมันก็จะค่อนข้างยืดยาวและยุ่งยากมากโดยเฉพาะฟังก์ชัน f(x ที่มันค่อนข้างจะสลับซับซ้อนมันก็จะวุ่นวายดังนั้นเนี่ยจึงเกิดสูตรขึ้นมานะซึ่งวันนี้เราจะเรียนการหาอนุพันธ์หรือการดิฟโดยใช้สูตรกันอ่ะมาเริ่มจากสูตรที่หนึ่งก่อนนะ สูตรที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกมาว่าไงให้ y นะให้ y เท่ากับ f of x นะโดย y f x เนี่ยเท่ากับค่าคงที่ c นะค่าคงที่ c เราไปหา dy by dx ก็คือการหา f prime x คือการหา y prime หรือการหา d fx by dx ซึ่งก็คือ diff ค่าคงที่เทียบกับ x นั่นเองจะมีค่าเป็นศูนย์เสมอดังนั้นเนี่ยให้นักเรียนไปจำว่าเวลาเราดิฟค่าคงที่เทียบกับ x นะจะได้เท่ากับศูนย์เสมอ คือไม่ว่าจะดิฟค่าคงที่เทียบกับอะไรเนี่ยมันก็ต้องได้ศูนย์เสมอนะอ่าวิธีการพิสูจน์ก็คือ อ่ะเรามี fx อยู่คือ c ดังนั้นเนี่ยถ้าเราเปลี่ยน x ตรงนี้เป็น x บวก h ก็ต้องได้ c เหมือนเดิมเนื่องจากว่าในฟังก์ชันตรงนี้มันเป็นฟังก์ชันคงตัวนะนะฟังก์ชันของอ่า fx เนี่ยเท่ากับค่าคงที่ต่อให้เธอแทนนะแทน x ด้วย x หรือ x บวก h มันก็คือ c เหมือนเดิมนะมันก็คือ c เหมือนเดิม ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราเอาไป take limit นะ take limit ให้ ก้อนนี้ h เข้าใกล้ศูนย์เราก็จะได้ limit h เข้าใกล้ศูนย์ของ fx บวก h ซึ่งก็คือ c นะลบด้วย fx ตรงนี้ ซึ่งก็คือ c เหมือนกันแล้วก็หารด้วย h ทีนี้ c ลบ c เนี่ยมันก็จะได้ ค่าที่เหมือนกันลบกันก็จะได้ศูนย์นะ c ลบ c เนี่ยก็จะได้ศูนย์ นะศูนย์หาร h ก็คือศูนย์ดังนั้นตรงนี้ ลิมิตของศูนย์ ศูนย์เป็นค่าคงที่เข้าใกล้อะไรก็แล้วแต่ก็ต้องได้ค่าคงที่ เพราะฉะนั้นเนี่ย สูตรการหาอนุพันธ์สูตรที่หนึ่งก็คือ ดิฟค่าคงที่เทียบกับ x นะจะได้เท่ากับศูนย์เสมอหรือดิฟค่าคงที่ได้ศูนย์เสมอนั่นเอง โอเคไหม ตัวอย่าง ในกรณีที่นักเรียนจะดิฟถ้านักเรียนมีค่าคงที่อยู่นะเช่น fx เท่ากับเจ็ดแบบนี้ นะเราไปหา f prime x นะก็ต้องดิฟเจ็ดได้ศูนย์หรือหรือเรามี fx อยู่ในรูปของเศษส่วนก็ได้นะตรงนี้แล้วเราไปหาอนุพันธ์อันดับที่หนึ่งนะดิฟตรงนี้ไม่ว่าจะเจ็ดหรือห้าส่วนหกมันก็เป็นค่าคงที่ดิฟเทียบกับ x ก็ต้องได้ศูนย์เสมอ นะศูนย์เสมออันนี้คือสูตรที่หนึ่งอ่ะคราวนี้ไปดูสูตรที่สองของเรา นะสูตรที่สองที่จะเอามาใช้ในการดิฟก็คือนะสมมุติว่าเรามี y เท่ากับ fx นะซึ่งอยู่ในรูปของ x เนี่ยยกกำลัง n เมื่อ n เนี่ยเป็นจำนวนจริง เมื่อ n เป็นจำนวนจริง เอ่อการดิฟเนี่ย ก็คือการหา dy by dx นะหรือการหา f prime x ครูสอนไปแล้วว่าจะเขียนได้ทั้งหมดสี่แบบนะ นั้นตรงเนี้ย นักเรียนก็เอา y เนี่ยมาแทนด้วยแทน y ตรงนี้ด้วย x กำลัง n แล้วก็ ดิฟเนี่ยเทียบกับ x นะตรงนี้ก็หารด้วย dx นะตรงนี้ก็จะได้เท่ากับ nx กำลัง n ลบหนึ่งนะตรงนี้ก็หมายความว่าให้นักเรียนเนี่ยไปตบเลขชี้กำลังลงมาด้านล่าง ตบชี้กำลังแล้วให้ชี้กำลังของ x เนี่ยลดลงไปหนึ่ง นะ ตบกำลัง แล้วก็ชี้กำลัง ลดลงหนึ่ง นะตบกำลังแล้วก็ให้ชี้กำลังลดลงหนึ่งนะตัวเนี้ย เราก็จะได้เป็นสูตรออกมานี่เป็นสูตรสำหรับเวลาเราดิฟ ดิฟฟังก์ชันที่มันยกกำลังนะ x มันยกกำลังตัวเลขนะ x ยกกำลังตัวเลขก็ให้ตบกำลังแล้วก็ชี้กำลังลดลงหนึ่ง ทีนี้การพิสูจน์เนี่ยมันก็ใช้การกระจายทวินามซึ่งค่อนข้างจะวุ่นวายดังนั้นเนี่ยครูจะ ขอยกตัวอย่างให้ดูเลยนะไม่งั้นวิดีโอมันจะยาวมากเกินไปนะจะขอยกตัวอย่างเลยเช่นเราเจอ y เท่ากับ x กำลังเจ็ดอย่างเงี้ยนะเราก็จะได้ dy by dx ก็จะเท่ากับ diff x กำลังเจ็ดนะ diff x กำลังเจ็ด by dx นะตัวนี้ก็ต้องได้ตบกำลังนะหลักการคือตบกำลังแล้วก็กำลังคือเจ็ดใช่ไหม แล้วก็ให้ชี้กำลังของ x ลดลงหนึ่ง เจ็ดเนี่ยลดลงหนึ่งก็จะเหลือหก ตัวนี้ก็ได้ เจ็ด x กำลังหกแบบนี้นะอันนี้ก็คือ dy by dx นั่นเอง อ่ะดูตัวอย่างอีกสักข้อ สมมติว่าเราเจอ y เท่ากับ x กำลังสามส่วนสี่อย่างเงี้ยนะเราก็จะหา dy by dx นะหรือจะเขียนเป็น y prime ก็ได้นะเขียนได้หลายแบบนะสี่แบบที่สอนมาแล้ว ตัวนี้ก็คือไป diff x กำลังสามส่วนสี่นะเทียบกับ x ตรงนี้ก็จะได้เป็นตบกำลังมาก็สามส่วนสี่แล้วก็ให้ชี้กำลัง x เนี่ยลดลงหนึ่ง หนูก็ไปเอาสามส่วนสี่ลบออกหนึ่งนะเวลาลบหนึ่งเนี่ยในกรณีที่เป็นเศษส่วนเนี่ย เราก็ให้เป็นสี่ส่วนสี่ไปเลยนะตัวส่วนเป็นสี่ก็ลบออกด้วยสี่ส่วนสี่ตัวส่วนเป็นห้าก็ลบออกด้วยห้าส่วนห้าแบบนี้นะก็คือทำให้มันลดลงไปหนึ่งโดยทำให้ตัวเนี้ยส่วนตัวนี้กับตัวเนี้ยเท่ากันมันก็จะเร็วนะแล้วตัวนี้ก็กลายเป็นสามส่วนสี่ อ่า x เนี่ยกำลังเท่าไหร่สามส่วนสี่ลบไปสี่สี่ก็จะเหลือลบหนึ่งส่วนสี่ นะตรงนี้ก็จะได้ dy by dx ออกมาเราอาจจะไปทำการจัดรูปให้สวยงามก็ได้นะ ก็เป็นสามส่วนสี่ ชี้กำลังเนี่ยติดลบย้ายลงล่างก็จะกลายเป็นบวกแล้วตรงนี้เราก็เปลี่ยน นะ x กำลังหนึ่งส่วนสี่ก็เป็นกลที่สี่ของ x กำลังหนึ่งแบบนี้แล้วเราก็ตอบก็ได้นะอันนี้ก็จะได้รูปที่ค่อนข้างสวยงามหน่อยนะได้รูปที่ค่อนข้างสวยงาม โอเคนะอันนี้คือตัวอย่างของการใช้ นะใช้สูตรที่สองนะคือ diff x กำลัง n ก็ ตบกำลังให้ n ลงมาอยู่ข้างล่างแล้วก็ให้ชี้กำลังลดลงหนึ่ง โอเคไหมนี่คือสูตรที่สองต่อไปไปดูต่อในสูตรที่สาม สูตรที่สามเนี่ยอ่ะให้ c เป็นค่า คงตัวเหมือนเดิม แล้วก็มี g เป็นฟังก์ชันที่หาอนุพันธ์ได้ และมี g g นะเป็นฟังก์ชัน ที่ หา อนุพันธ์ได้ เสร็จแล้วเนี่ย ถ้า y ของเราเนี่ยมันอยู่ในรูป c คูณด้วย gx ก็หมายความว่า ค่า y เนี่ยมีค่าคงที่คือ c ไปคูณกับฟังก์ชันอะไรสักฟังก์ชันหนึ่งนะเสร็จแล้วเวลาเราจะ diff นะเราจะหา dy by dx ตรงเนี้ย ก็เหมือนกับเราหา f prime x ก็เหมือนกับหา y prime นะ dfx by dx นั่นเองนะเราก็จะได้เป็น diff แทน y ตรงนี้ด้วย เนี่ยเขียน d นะ d แล้วก็ y y ก็คือ cgx by dx นะก็ให้เราเอาค่าคงที่เนี่ยย้ายมาไว้ข้างหน้าคือ c ตบค่าคงที่ไว้ด้านหน้าแล้วก็ไป diff ตัวที่อยู่ด้านหลัง diff g เทียบกับ x นะก็เป็น c dg by dx เพราะฉะนั้นเนี่ยอ่ะสูตรที่สามคืออะไรก็คือสูตรที่เรามี c เป็นค่าคงที่ค่าคงที่เนี้ยมันไปคูณอยู่กับฟังก์ชันอะไรสักก้อนหนึ่ง ทีเวลาเราจะ diff เราก็ไปตบค่าคงที่ไว้ข้างหน้าแล้วก็ diff ไอ้ตัวที่อยู่ด้านหลัง โอเคป่ะ ตบค่าคงที่ไว้ด้านหน้าแล้วก็ diff ตัวที่อยู่ด้านหลัง ดังนั้นเนี่ยสรุปสั้นๆก็คือ นะเราจะไป diff อ่า c gx by dx ก็เสมือนกับว่าตบค่าคงที่คือ c ไปไว้ข้างหน้านะเสร็จแล้วเราก็ไป diff gx นะ diff gx เทียบกับ x นั่นเอง หรือเขียนสั้นๆก็คือ เขียนสั้นๆก็คือ c แล้วก็ g prime x นั่นเอง โอเคนะ อันนี้คือ สูตรที่สามก็คือถ้ามีค่าคงที่คูณกับฟังก์ชันอยู่ก็ให้เรา ตบค่าคงที่ไว้ข้างหน้าแล้วก็ diff ฟังก์ชันด้านหลังอ่ะยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเรามี fx อยู่ fx คือ เจ็ด x กำลังสี่แบบนี้นะ แล้วโจทย์สั่งให้เราหา f prime x นะอ่ะ f prime x ก็คือการ diff นะคือการ diff เราก็มองว่าตรงนี้ เจ็ด x กำลังสี่เนี่ย ถ้าเราไป diff อ่าเราไป diff เจ็ด x กำลังสี่เราก็ต้องตบเจ็ดไว้หน้า แล้วก็ไป diff x กำลังสี่ โอเคป่ะ ตบข้างที่ไว้หน้า แล้วก็ diff ฟังก์ชันที่อยู่ด้านหลังอ่ะตัวนี้กลายเป็นเจ็ด diff x กำลังสี่ก็ไปใช้สูตรที่แล้วคือ สูตรที่แล้วก็คือตบกำลังมาเอาสี่ลงมา แล้วก็ให้ชี้กำลังเนี่ยลดลงไปหนึ่งนั้นกำลังสี่ก็จะเหลือกำลังสาม นะกำลังสี่ก็จะเหลือกำลังสามจับตัวเลขมาคูณกันก็จะได้เจ็ด สี่ ยี่สิบแปดเป็น ยี่สิบแปด x กำลังสามนั่นเอง โอเคไหมอ่ะเดี๋ยวดูตัวอย่างเพิ่มอีกสักหน่อยนะเผื่อนักเรียนบางคนยังตามไม่ค่อยทันนะอ่ะสมมุติว่าเรามีฟังก์ชัน สมมุติให้ตรงนี้เป็น y เท่ากับ หก x กำลังลบหนึ่งส่วนสอง จงหา อ่ะอันนี้เปลี่ยนจาก f prime x เป็น dy by dx บ้างนะเขาให้เราเขียนในรูปไหนเราก็เวลาเราแสดงวิธีทำเราก็ เขียนแล้วก็ตอบในรูปนั้นนะอันนี้มีอยู่ในรูปของ y แล้วก็ เขาถาม dy by dx แล้วก็เขียนในเทอมของ dy by dx แต่เนื่องจาก y ของเรามันคือ เนี่ย y สีแดงตัวนี้มันคือ หก x กำลังลบหนึ่งส่วนสอง ซึ่งหนูจะเห็นว่ามันมี นะ c แล้วก็ gx อยู่ใช่ไหมแล้วก็ทำตามหลักการคือตบข้างที่ไว้หน้าแล้วเราก็ไป diff นะ diff ไอ้ก้อนที่อยู่ด้านหลังตรงนี้ อ่าเสร็จแล้วเนี่ยอ่าหกเนี่ยก็ยกมา การ diff ก้อนข้างหลังตรงเนี้ยนะ diff ก้อนข้างหลังตรงเนี้ย มันก็เหมือนกับ diff x กำลัง n diff x กำลัง n by dx เรามีสูตรอยู่ว่าตบ n มาแล้วก็ให้ชี้กำลังลดลงหนึ่ง โอเคไหมงั้นตรงนี้หนูต้องไปจำสูตรนี้มา ดังนั้นตรงนี้ diff x กำลังหนึ่งสองก็ diff x กำลังลบหนึ่งส่วนสองก็ตบลบหนึ่งส่วนสองมาตบกำลังมา แล้วก็ให้ชี้กำลังลดลงเป็นหนึ่งก็เป็นลบหนึ่งส่วนสองเนี่ย ลดอีกหนึ่งก็เป็นลบอีกสองส่วนสองคือหนึ่งนะ เห็นไหมตรงนี้ก็จะกลายเป็นหกลบหกหารสองก็จะได้ลบสาม นะได้ลบสามตัวนี้ x ของเราก็เป็นกำลังลบหนึ่งลบอีกสองก็เป็นลบสามส่วนสองแต่เพื่อความงามตัวนี้กำลังมันติดลบใช่ไหมเราก็ย้ายลงไปข้างล่าง นะ เพราะ a กำลัง โทษที a กำลังลบ n จะเท่ากับเศษหนึ่งส่วน a กำลัง n เห็นไหมดังนั้นตรงนี้ นักเรียนก็ต้องไปจำสมบัติของเลขยกกำลังข้อนี้ นะกำลังติดลบตรงนี้เห็นไหม ย้ายลงข้างล่างกำลังก็จะกลายเป็นบวก นะเสร็จแล้วเนี่ย เราจะตอบเลยก็ได้หรือจะไปเปลี่ยนให้อยู่ในรูปกลก็ได้นะ นะไปเปลี่ยนให้อยู่ในรูปกลก็ได้ นะซึ่งถ้าเปลี่ยนให้อยู่ในรูปกลเนี่ยนักเรียนก็ต้องไปใช้ สูตรเพิ่มอีกสูตรหนึ่งที่ครูเขียนไว้เป็นสูตรที่สามก็คือ ก็คือ ข้อสามนะ a กำลัง m ส่วน n เนี่ยถ้าชี้กำลังอยู่ในรูปเศษส่วน นะนะตัวล่างอยู่หน้ากลส่วนตัวบนเนี่ย m เนี่ยจะไปอยู่ข้างในนี้นั้นตรงนี้หนูอาจจะไปเปลี่ยนตรงนี้เป็นลบสามแล้วก็ ตรงนี้เป็นกลที่สองของ x กำลังสามก็ได้ แต่ส่วนใหญ่กลที่สองเนี่ยเขาจะไม่ใส่สองข้างหน้าแบบนี้นะเขาจะเขียนเขียนไปเลยว่าได้แบบนี้ซึ่งตัวนี้มันก็จะสามารถหาค่า ถอดรูทได้อีกนะก็จะได้ x ถอดมาได้ตัวหนึ่ง นะอ่าหรือจะไม่ถอดก็ได้อ่าขี้เกียจถอดก็ตอบไปเลยนะหรือจะถอดก็จะต้องใช้คุณสมบัติเพิ่มอีกแหละอ่ะเดี๋ยวครูตอบไปแล้วกันนะจะได้ไม่ อ่าไม่ยืดยาวเกินไปนะ โอเคอันนี้ก็คือ สูตรที่สามนะสูตรที่สามก็คือ diff diff อ่า diff c g x นะให้ตบ c ไปไว้ ข้างหน้าแล้วก็ diff g เทียบกับ x โอเคไหม นะอันนี้ก็คือสูตรสามของเรา ต่อไปไปดูสูตรที่สี่ นะสูตรที่สี่ก็คือ สูตรดิฟผลบวกผลต่างนะสมมติอันนี้ก็จะสมมุติฟังก์ชันมาก็คือ u และ v กำหนด u และ v เป็นฟังก์ชันที่หาอนุพันธ์ได้ u และ v เป็นฟังก์ชัน ที่หา อนุพันธ์ได้อ่ะเห็นไหมกำหนดมาแบบนี้เสร็จแล้วเนี่ย มีท่าก็ต้องมีแล้วแล้วเราไปดิฟ u v ที่มันบวกลบกันนะ u v ที่มันบวกลบกันเนี่ยดิฟฟังก์ชัน เอ่อ u กับ v ที่บวกลบกันก็จะแยกได้ แยกเป็นดิฟ u แล้วก็ดิฟ v ตรงนี้ก็บวกกับลบเห็นไหมงั้นตรงนี้ก็จำง่ายๆสุดเนี่ยก็คือดิฟฟังก์ชันที่มัน บวกลบกันเนี่ยจะแยกได้ เห็นไหมดิฟฟังก์ชันตัวนี้ที่มันบวกมันลบกันตัวนี้ ก็จะแยกได้ อาจจะเขียนไว้หน่อยนะ ดิฟ ฟังก์ชัน บวกลบกัน แยกได้ นะอันนี้ก็คือสูตรที่สี่ เดี๋ยวนักเรียนไปดูตัวอย่างการใช้งานนิดนึง นะอ่ะสมมุติว่าครูใช้ปากกาเขียวนะสมมุติว่า เรามีฟังก์ชัน f(x) อยู่ตัวนี้เป็น x กำลังสาม ตัวนี้บวกด้วย x กำลังสี่ นะจงหา f prime x นะจงหา f prime x มาเราก็มาเริ่มเลย วิธีทำ นะอันดับแรกหนูก็ต้องไปอัญเชิญสูตรก็คือตรงนี้ diff ฟังก์ชัน u กับ v ที่มันบวกลบกันตรงนี้ก็จะแยกได้ตรงนี้ถ้าเรา diff diff ฟังก์ชันนี้ x กำลังสามบวก x กำลังสี่เรา diff เขียนแบบนี้ก็ได้นะ diff ฟังก์ชันนี้ก็จะแยกได้ก็แยกเป็น diff x กำลังสาม บวกด้วย diff x กำลังสี่ โอเคป่ะทีนี้ diff x กำลัง n เนี่ยก็ต้องไปเอาสูตร ก่อนหน้านี้มา diff x กำลัง n นะ diff x กำลัง n by dx นะเท่ากับ n x กำลัง n ลบหนึ่งนี่คือสูตรนี้นะเรียนไปจำสูตรนี้มานะตัวนี้ diff x กำลังสามก็จะได้สามนะตบกำลังให้ชี้กำลังลดลง นะตบชี้กำลังลงมาแล้วก็ให้ชี้กำลังลดลงหนึ่ง นะตรงเนี้ยตรงเนี้ยก็จะได้ สาม x กำลังสอง ต่อไปก้อนนี้ diff x กำลังสี่ก็ตบกำลังคือสี่ลงมา แล้วก็ให้ชี้กำลังลดลงหนึ่งก็เป็น สี่ x กำลังสาม โอเคป่ะได้คำตอบแล้วหนูก็ตอบเลยเนี่ย ans นี่คือตัวอย่างแรกนะอ่ะเดี๋ยวดูตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่ง สมมุติว่ามี f(x) เท่ากับ x กำลังหกลบห้า x กำลังสามบวก เจ็ด x กำลังสอง บวกสิบอ่ะ จงหา f prime x โอเคนะจงหา f prime x อ่ะเราก็มาเริ่มเลย ก็ อ่ะ f prime x ตรงนี้ก็เหมือนกับเรา diff ฟังก์ชัน f(x) คือก้อนนี้เลยก้อนนี้เนี่ยก้อนนี้หนูก็มองตรงนี้เป็น u กับ v เนี่ยเวลาเรามองเรามองอย่างนี้อ๋ออันนี้คือ u อันนี้ v w อะไรเนี่ย s อะไรก็ว่าไปมันคือฟังก์ชันที่ลบที่บวกกันบวกลบกันเนี่ยเวลาเรา diff ก็จะแยกได้นะแล้วตัวนี้ถ้าเขียนแบบกระชับเร็วๆนะเขียนแบบเร็วๆก็คือ อ่า x กำลังหก แล้วก็ลบด้วย diff ห้า x กำลังสาม แล้วก็บวกด้วย diff เจ็ด x กำลังสอง แล้วก็บวกด้วย diff สิบนะครูเขียนย่อๆสัญลักษณ์เป็นแบบนี้นะหรือจะเขียนเป็น d by dx ก็ได้นะ จะเขียนเป็น d by dx ก็ได้ตรงนี้ก็เป็น diff x กำลังหกก็จะได้ตบมา สูตรนะ diff x กำลัง n n x กำลัง n ลบหนึ่งนะครูเขียนบ่อยๆนะนักเรียนจะได้จำได้ นะตัวนี้ก็จะได้ หก x กำลังห้า นะตรงนี้ก็ตบสามมา สามเนี่ยคูณกับห้าก็กลายเป็นสิบห้า x กำลังสามก็กลายเป็นกำลังสอง อ่ะต่อไปตรงนี้บวกใส่บวกนะ ตบสองมาคูณกับเจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ ชี้กำลังลดลงหนึ่งก็กำลังสองก็เหลือกำลังหนึ่ง นะต่อไปสิบตรงเนี้ยเป็นค่าคงที่ดิฟก็จะได้ศูนย์ นะสูตรแรกเลยใช่ไหมดิฟค่าคงที่เทียบกับ x ก็จะได้เท่ากับศูนย์ถ้าหนูก็จะได้ f prime x ออกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย ได้ f prime x ออกมาเรียบร้อย นะก็คือ diff uv ที่มันบวกลบกันตรงนี้ก็จะแยกได้นั่นเองนะ diff uv ที่จะที่มันจะบวกลบกันอยู่มันก็จะแยกกันได้ อ่ะทีนี้เดี๋ยวดูฟังก์ชันที่มันประหลาดประหลาดขึ้นมาหน่อย สมมุติว่าอ่ะเรามี ฟังก์ชัน fx x คูณกับ absolute x นะ x คูณกับ absolute x ลบด้วย สอง x จงหา f prime หนึ่ง บวก f prime ลบสอง อ่ะเห็นไหมข้อนี้ก็จะมีความแปลกประหลาดพิสดารเนื่องจากว่า แปลกประหลาดตรงไหนเนื่องจาก เอ่อ fx ของเราตรงนี้มันติดค่าสัมบูรณ์อยู่ด้วยตรงนี้ เวลาเจอฟังก์ชันที่มันมีค่าสัมบูรณ์อยู่เราก็ต้อง นะพยายามไปถอดค่าสัมบูรณ์ออกเสียก่อนนะวิธีการถอดก็คือ เราก็มาดูว่าเอ่อฟังก์ชันของเราตรงนี้มันมี x คูณกับ absolute x นะ absolute x เนี่ยอาจจะออกมาแล้วเป็นบวก หรือออกออกมาแล้วติดลบก็ได้ นะ อันนี้ลบ สอง x ลอกมาถ้าเป็นบวกหมายความว่า x ตรงนี้ มันมากกว่าเท่ากับศูนย์ถ้าตรงนี้ติดลบหมายความว่า x ตรงนี้ มันน้อยกว่าศูนย์ นะมันน้อยกว่าศูนย์นั่นเองนั้นตรงนี้หนูก็ไปกระจายฟังก์ชันตรงนี้ให้เรียบร้อยตรงนี้ได้ x กำลังสอง ลบ สอง x นะตรงนี้ก็จะได้ลบคูณ x กำลังสองก็เป็นลบ x กำลังสอง ลบ สอง x โอเคไหม นั้นเวลาเราไปทำการหาอนุพันธ์หรือเป็นดิฟเนี่ย มันก็จะต้องแยกเป็นเงื่อนไขสองเงื่อนไขเช่นเดียวกัน นะอย่างข้างบนตรงนี้ดิฟ x กำลังสองก็ได้ สอง x ดิฟลบ สอง x ก็จะได้ลบสอง นะส่วนอันล่างดิฟลบ x กำลังสองก็เป็นลบ สอง x กำลังหนึ่ง นะดิฟลบ สอง x ก็จะได้ลบสองเห็นไหมตัวนี้มันก็จะได้ออกมาเป็นเงื่อนไขแบบนี้ นะ x มากกว่าเท่ากับศูนย์ เมื่อ x น้อยกว่าศูนย์ดังนั้นเนี่ยเวลาเราแทน เราจะแทนหา f prime หนึ่ง นะเราก็ต้องใช้เงื่อนไขที่มันมากกว่าศูนย์เพราะหนึ่งตรงนี้มันมากกว่าศูนย์ f prime หนึ่งก็จะได้ f prime x คือ สอง x ลบสอง f prime หนึ่งก็สองคูณหนึ่งลบสองตัวนี้ได้ศูนย์ เห็นไหมสองลบสองก็จะได้ศูนย์ ต่อไปมี f prime อะไรอีก f prime ลบสอง ลบสองเนี่ยมันน้อยกว่าศูนย์หนูก็ต้องแทนในเงื่อนไขอันล่างคือตรงนี้ นะลบสองคูณ x คือลบสองลบอีกสอง ทันไหมทันไหมลบสองคูณ x คือลบสองแล้วก็ลบอีกสองตัวนี้จะได้สี่ สี่ลบสองก็จะเหลือสอง เพราะฉะนั้นเนี่ย ท้ายที่สุดโจทย์ให้เราหา f prime ของหนึ่งไปบวกกับ f prime ของลบสอง ซึ่ง f prime ของหนึ่งตัวนี้ได้ศูนย์ f prime ของ ลบสองตัวนี้ได้สองงั้นจับมาบวกกันข้อนี้จึงตอบสองนั่นเองนะข้อนี้จึงตอบสองนั่นเอง ดังนั้นโดยสรุปก็คือถ้าเรามีฟังก์ชันที่ มันติดค่าสมบูรณ์ นะติดค่าสมบูรณ์ต้องใช้ นิยามนะเพื่อถอดค่าสมบูรณ์ออกก่อนตรงนี้คุณเน้นนะเน้นต้องใช้นิยามก่อนเสร็จแล้วก็พอนิยามได้ฟังก์ชันออกมาเสร็จเราก็ค่อยไป diff เวลา diff ก็ใช้สูตร diff x กำลัง n กับ diff cgx นะ แล้วก็ diff ผลบวกผลต่างตัวนี้แยกได้ โอเคไหมอันนี้ก็คือหลักการนะนี่ก็คือหลักการ อ่ะต่อไปได้อีกสักสูตรหนึ่ง นะต่อไปดูสูตรที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย สูตรที่ห้า นะสูตรที่ห้า สูตรที่ห้าก็คือ เอ่อเหมือนเดิมเรามีฟังก์ชัน u กับมีฟังก์ชัน v นะ ให้ u และ v เป็นฟังก์ชัน ที่ หาอนุพันธ์ได้ เนี่ยโจทย์มันก็จะเวลาบอกเขียนสูตรมันก็จะต้องกำหนดแบบนี้นะให้ ตัวนี้ตัวนี้หาอนุพันธ์ได้แต่เราก็กำหนดมาว่า ถ้าฟังก์ชัน fx ของเรานะอยู่ในรูปของ u กับ v คูณกันโดย u กับ v เนี่ยเป็นค่าที่ขึ้นอยู่กับตัวแปร x นะ นะ u คูณกับ v อยู่ นะเราก็จะได้ว่า นะเรา diff f prime x ตัวนี้นะ ตัวนี้ก็คือสูตรของการ diff ผลคูณ เนี่ยสูตรของการ diff ผลคูณ เดี๋ยวครูเขียนย่อๆข้างบนนะ diff ผลคูณ นะอ่ะถ้าเราจะ diff ผลคูณก็ให้เราทำการอย่างนี้ นะหนึ่งคือเก็บตัวหน้า เก็บตัวหน้านี่คือตัวหน้านะนี่คือตัวหลัง เก็บตัวหน้า diff ตัวหลัง อ่าแล้วก็บวกด้วยเก็บตัวหลัง แล้วก็ diff ตัวหน้า โอเคป่ะแล้วเราก็อาจจะจำเป็นอย่างนี้ว่า diff u คูณ v นี่จำอ่ะเดี๋ยวครูใช้ปากกาสีอื่น diff uv นะ เขียน uv ก่อนแล้วก็ diff เธอก็ไปเขียน uv uv แล้วก็บวกหนึ่งอัน เห็นไหม uv สองอันแล้วคั่นด้วยบวกหนึ่งอันนะ แล้วก็ผัดกัน diff ผัดกัน diff เห็นไหมก็คือเก็บตัวหน้า diff ตัวหลัง บวกด้วยเก็บตัวหลัง diff ตัวหน้า โอเคป่ะทีนี้ขยายสูตรนี้เพิ่มนิดนึง ถ้าเกิดเราไปเจอสามฟังก์ชัน คือไม่ได้มีแค่ u กับ v นะ มี w อีก สมมติว่ามี w เพิ่มมา ตัวนี้มันก็จะกลายเป็น u v w u v w u v w ก็กลายเป็นบวกสองอันนะ เหมือนกันแล้วก็เขียน u v w เนี่ย u v w สามครั้งแล้วก็บวกสองอัน เสร็จแล้วหนูก็ผัดกัน prime prime u prime v prime w แบบนี้ อันนี้คือในกรณีที่ในกรณีที่เราเจอฟังก์ชัน uv แล้วก็ w เพิ่มสามอันหนูก็สามารถจะดึงตัวนี้ไปใช้ได้เลยนะ ดึงไปใช้ได้เลยอ่ะเดี๋ยวครูให้ดูตัวอย่างสักหนึ่งข้อเนาะอ่ะดูตัวอย่างข้อนี้กำหนดให้ฟังก์ชัน f(x) คือ หก เอ็กซ์ กำลังสองบวกหนึ่งคูณกับ ห้า เอ็กซ์ กำลังสามบวกสองจงหา f prime หนึ่งอ่ะให้หา f prime หนึ่งนะอ่ะมาเลย อันดับแรกเวลาเราเห็น f(x) หรือเห็น y ตรงเนี้ยหนูก็ดูก่อนว่าอ๋อฟังก์ชันที่เขาให้มาตรงเนี้ยนะเนี่ยเห็นไหมก้อนเนี้ยคือ u ก้อนเนี้ยคือ v มองตรงนี้เป็น u มองตัวนี้เป็น v ดังนั้นตัวนี้มันก็คือการ diff ผลคูณนะฟังก์ชันคูณกันอยู่ เวลาที่เราจะ diff นะหรือหาอนุพันธ์อันดับที่หนึ่งเราก็ต้องใช้สูตร diff ผลคูณ diff ผลคูณว่าไงนะมี uv diff ผลคูณ ก็ uv uv บวกหนึ่งอันแล้วก็ผัดกัน prime อย่างนี้ใช่ไหมก็คือเก็บตัวหน้า เก็บตัวหน้า diff ตัวหลังอ่ะแบบนี้ แล้วก็บวกด้วยเก็บตัวหลัง อันนี้หน้านะ อันนี้หลังนะ เก็บตัวหน้า diff ตัวหลัง บวกด้วยเก็บตัวหลัง เก็บตัวหลังแล้วก็ diff ตัวหน้า โอเคป่ะ อ่ะ มาดูซิได้อะไร ตรงนี้เก็บตัวหน้าก็คือลอกมาเลย diff ตัวหลังคือ diff ก้อนเนี้ยนะ diff ก้อนเนี้ย diff ห้า x กำลังสามเราไปตบสามข้างบนเนี่ยมาคูณกับห้ากลายเป็นสิบห้าชี้กำลัง x จากกำลังสามก็ลดลงหนึ่งเหลือกำลังสองส่วนอันเนี้ยสองเนี่ยเป็นค่าที่ diff ก็จะได้ศูนย์นะสองข้างหลังเนี่ยบวกด้วยสองเนี่ยคือค่าคงที่นะ diff ผลบวกแยกได้ใช่ไหมผลบวกผลต่างแยกได้นะตัวเนี้ย diff ค่าคงที่ก็จะได้ศูนย์นะต่อไปไปดูก้อนข้างหลัง ตรงนี้ลอกมา ดิฟก้อนข้างหลังก็คือดิฟ หก x กำลังสองบวกหนึ่งนะอ่ะเราก็ไปดิฟ หก x กำลังสองเอาสองมาคูณกับหกกลายเป็นสิบสอง ชี้กำลังของ x ตัวเนี้ยต้องลดลงหนึ่งจากกำลังสองก็จะเหลือกำลังหนึ่ง นะกำลังหนึ่งคุณไม่เขียนได้ไหมต่อไปตัวท้ายบวกหนึ่งเนี่ยเอามาดิฟข้างที่หนึ่งเป็นข้างที่ดิฟก็จะได้ศูนย์ เราก็จับมาคูณกันหรือจะไม่คูณก็ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่า สุดท้ายโจทย์ถาม f prime หนึ่ง ถาม f prime หนึ่ง หมายความว่าไงหมายความว่าหนูต้องแทน x เท่ากับหนึ่งลงไปใน x ข้างบนตรงนี้ดอกจันเนี่ย นะแทน x เป็นหนึ่งลงไปอ่ะดังนั้นก็จะได้ หกคูณหนึ่ง หกคูณหนึ่งกำลังสองได้หก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด อ่ะตัวนี้ก็สิบห้าคูณหนึ่งได้สิบห้า อ่ะต่อไป ก้อนนี้ ห้าคูณหนึ่งกำลังสามได้ห้า ห้าบวกสอง ห้าบวกสองก็เป็นเจ็ด นะสิบสองคูณหนึ่งก็เป็นสิบสอง นะนักเรียนก็ไปคิดเลขออกมานะ สิบเจ็ดอ่ะสิบ สิบห้าคูณเจ็ดเป็นเท่าไหร่ สิบห้าคูณเจ็ด เจ็ดห้าสามห้าใส่ห้าทดสามเป็นหนึ่งร้อยห้า สิบสอง เจ็ด แปด สิบสี่ตัวนี้บวกกันเนี่ยก็เป็นหนึ่งร้อยห้านะ บวกกับแปดสิบสี่ก็จะได้เท่ากับหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าเราก็ตอบได้เลย โอเคไหมอันนี้ก็คือสูตรการดิฟ ดิฟผลคูณนะดิฟผลคูณก็ให้อย่าลืมไปท่องมาว่าดิฟผลคูณเป็นแบบนี้ ให้ท่องว่าเก็บตัวหน้าดิฟตัวหลังบวกด้วยเก็บตัวหลังแล้วก็ดิฟตัวหน้าหรือเราจะเขียนเป็นหน้าหลังหน้าหลัง บวกหนึ่งอันแล้วก็ผัดกันดิฟนะบวกหนึ่งอันแล้วก็ผัดกันดิฟแบบนี้ก็ได้นะแบบนี้ก็ได้ดังนั้น นักเรียนอย่าลืมไปท่องสูตรด้วยวันนี้ วันนี้ครูก็จะให้ไปด้วยกันทั้งหมดเนี่ยห้าสูตรนะเดี๋ยวในวิดีโอต่อไปก็จะมี อีกสี่สูตรโอเคนะสำหรับวันนี้ก็เรียนเบาๆแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ